สวัสดีครับเด็กๆ พบกับพี่บอยอีกแล้วนะครับที่ช่อง boythemath นะ วันนี้นะครับพี่บอยจะมาแนะนำนะครับตัว series ที่น่าสนใจในช่อง boythemath เนาะจริงๆถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยเคยได้ลองเรียนนะครับในช่อง boythemath เนี่ยจะพบเลยว่าจริงๆแล้วนอกจากเนื้อหาที่พี่บอยสอนระดับชั้นม หนึ่ง ม หก เอ่อจนถึงม หก นะครับรวมถึงระดับชั้นประถมศึกษาด้วยเนี่ย ถ้าเป็นหลักสูตรโรงเรียนเนี่ยพี่บอยมีสอนเรื่อยๆเนาะแต่มันจะมีบาง series ครับอ่าที่พี่บอยอยากจะมาแนะนำกันในวันนี้ บาง series ที่ว่าเนี่ยนะครับคือ series สำคัญเลยเนาะถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยนะครับอยากเรียนเพิ่มเติมนอกจากหลักสูตรของโรงเรียนเนี่ยพี่บอยแนะนำนะครับให้ลองมาเรียน series ตามหน้าจอนี้นะครับที่พี่บอยทำไว้นะ อ่ะวันนี้นะครับพี่บอยจะมาแนะนำนะครับทั้งหมด เก้า series ด้วยกันเนาะจริงๆเคยทำตั้งแต่เริ่มช่อง YouTube boythemath เลยนะครับตั้งแต่ปี หกหก อ่ะช่วงปีหกหกนะครับแล้วพี่บอยก็ทำยาวมาเรื่อยๆนะครับ ของปีหกเจ็ดเนี่ยพี่บอยก็ทำ series ชุดใหม่มานะครับอีกสี่ series ด้วยกันเนาะนะของปีหกหกนี้น่าจะห้า series นะครับแล้วก็ปีหกเจ็ดนะครับอีกสี่ series นะครับรวมกันก็เก้า series พอดี เนาะส่วนปีหกแปดนะครับพี่บอยก็มีตั้งใจไว้ว่าจะทำ อีกสัก สองถึงสาม series เนาะ ยังไงก็รอติดตามกันได้นะครับ โอเค series นะครับ series แรกที่พี่บอยอยากจะแนะนำเนาะที่น้องๆเห็นนะครับ อ่าก็คือตัวนี้ อ่าพี่บอยขอ ตีกรอบไว้นะ ตัวนี้นะครับที่น้องๆเห็นเนี่ยมันคือ series นะครับคณิตสิบนาทีนะครับคณิตสิบนาทีเนี่ย ตอนนี้พี่บอยสอนไว้แล้วนะครับทั้งหมดนะยี่สิบหก อี พี เนาะเด็กๆไล่ไปเรียนได้เลยนะครับส่วนใหญ่ก็ตามชื่อคลิปเลยเด็กๆสิบนาทีจริงๆนะครับอ่า ส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อหาที่พี่บอยนะครับนึกอะไรได้ก็จะ หยิบ ขึ้นมาสอนเลย นะบางทีพี่บอยก็คิดๆได้เนาะเวลา ทำเนื้อหาในหลักสูตรของโรงเรียนเนี่ย บางทีมันก็ตกหล่นบ้างนะครับบางส่วนเนาะอ่าบางเรื่องเนี่ยมันก็ขยายความได้อีกนะครับพี่บอยก็เลยเอามาสอนในคณิตสิบนาทีตรงนี้ นะ ไล่เรียนกันได้เลยนะครับอ่าอันนี้ series แรกนะ ต้องบอกก่อนว่าคณิตสิบนาทีเนี่ยมีเนื้อหาทุกระดับชั้นเลยนะ นะครับประถมมัธยมเนี่ยเด็กๆดูได้เลย นะครับอ่าถ้าใครอยากจะประหยัดเวลานะครับลอง search ดูได้เนาะที่ series แรกอันนี้นะ series ถัดไปนะครับที่พี่บอยอยากจะแนะนำอันนี้สำหรับเด็กประถมเลยครับ เป็น series Math for Kids นะครับตอนนี้พี่บอยสอนไว้แล้วหก อี พี นะครับ อันเนี้ยจะเน้นนะครับคณิตศาสตร์ป .หก จริงๆนะครับ เหมาะสำหรับน้องๆป .หก ที่อยากจะสอบเข้าม .หนึ่ง เนาะ อันนี้พี่บอยก็จะมาแชร์เทคนิคสำคัญนะครับ นอกเหนือจากหลักสูตรของโรงเรียนเนาะ แล้วก็เอามาย่อยนะครับให้มันดูง่ายขึ้น นะ แต่ถ้าน้องๆคนไหนเคยเรียนแล้วเนี่ย หก อี พี เนี่ยจะรู้เลยว่าบางเรื่องเนี่ยก็จะเกินเนื้อหาหลักสูตรป .หก ไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ข้อสอบเนี่ยออกเกินเนื้อหาป .หก ไปเยอะนะครับ พี่บอยก็เลยมากรุ๊ปรวมไว้อยู่ตรงนี้ทีเนาะ เพราะฉะนั้นน้องๆป .หก คนไหนที่สนใจเนื้อหา นะครับที่อยากจะเอาไปสอบเข้าม .หนึ่ง นะครับ พี่บอยก็แนะนำนะครับ series ชุดนี้เนาะเข้ามาเรียนกันได้นะครับ ถัดไปนะครับอ่าตัวนี้ ตัวนี้ series สำคัญเลย นะ แต่บอกก่อนว่า series ตัวที่สามเนี่ยคือ Short Note เลขม.ปลายนะครับ series นี้นะ จริงๆพี่บอยนะครับทำไว้สำหรับสมาชิกนะครับช่อง boythemath เนาะ นะครับน้องๆคนไหนเนี่ยที่สมัครสมาชิกช่อง boythemath นะครับ ระดับ Real Number ขึ้นไปนะครับ จะสามารถดูนะครับ series Short Note ตัวนี้ได้นะตอนนี้พี่บอยทำไว้แล้วนะครับเจ็ด อี พี ด้วยกันเนาะ ที่พี่บอยทำไว้เนี่ยนะครับสำหรับ series นี้นะครับตั้งใจนะให้สำหรับน้องๆนะครับในช่วงมัธยมปลายนะครับม .สี่ และม .หก เนี่ยได้ทบทวนนะครับเนื้อหาจุดสำคัญต่างๆนะครับที่เราอาจจะหลงลืมไปเนาะ นะครับซึ่งเป็นเทคนิคที่ชอบเอามาออกข้อสอบบ่อยด้วย นะครับในสนามสอบแข่งขันนะครับระดับเข้ามหาวิทยาลัยเนาะ นะครับอันเนี้ยพี่บอยก็รวมไว้แล้วนะครับอยู่ใน Short Note ตัวนี้เนาะใครที่เป็นสมาชิกนะครับช่อง boythemath นะครับพี่บอยแนะนำอย่าลืมเข้ามาเรียนอันนี้นะ อ่ะอันนี้ผ่านไปแล้วนะครับสาม series นะครับเด็กๆเห็นความแตกต่างไหมอ่ะพี่บอยทวนนิดนึงเนาะ series ที่หนึ่งนะครับคณิตสิบนาทีนะสำหรับทุกระดับชั้นเลยเนาะ Math for Kids นะครับใน series นี้สำหรับเด็กป .หก นะครับแล้วก็ series ที่สามนะครับตัว Short Note นะครับเหมาะสำหรับเลขอ่าน้องๆม.ปลายนะครับม .สี่ ถึงม .หก นะ อ่าพี่บอยไปกันต่อเลยนะครับ ถัดไปนะครับอ่าพี่บอยขอมาต่อที่ series นี้ series นี้นะครับอ่าพี่บอยใช้คำว่า series พี่บอยเจาะการบ้านนะครับ อันเนี้ยนะพี่บอยเปิดโอกาสเนาะให้น้องๆนะครับที่ ติดตามนะครับช่อง boythemath เนาะสามารถนะครับส่งการบ้านเลขเข้ามาสอบถามกับพี่บอยได้เนาะโดยเฉพาะนะครับเลขข้อไหนทำไม่ได้นะครับอยากให้ทักมา พูดคุยกับพี่บอยก็ได้นะครับส่ง นะครับโจทย์ที่น้องๆทำไม่ได้เนี่ยลองมาให้พี่บอยดูนะครับช่วงนี้ นะครับพี่บอยก็ตอบทุกคอมเมนต์นะครับตอบทุก message นะครับที่ทักมาหาพี่บอยเนาะ นะครับคนไหนทำไม่ได้ก็ลองทักมานะครับ หลังจากทักมาเสร็จเนี่ยนะครับพี่บอยก็จะดูนะครับการบ้านที่น่าสนใจ หมายถึงว่ามันเป็นการบ้านที่ระดับ ยากกว่าปกติ ถ้าง่ายๆเนี่ยพี่บอยอาจจะไม่ได้มาทำใน series พี่บอยเจาะการบ้านเนาะข้อไหนที่ยากๆนะครับพี่บอยมองแล้วว่าน่าจะแชร์ให้กับ น้องๆโรงเรียนอื่นนะครับหรือคนที่สนใจทางด้านคณิตศาสตร์เนี่ยได้ดูกันเนี่ยพี่บอยก็จะมาทำอยู่ใน series ชุดนี้ นะตอนนี้ทำไว้แล้ว เจ็ด อี พี เนาะ นะครับจริงๆอ่ะ series ตัวนี้พี่บอยก็อยากจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ นะแต่พอดีว่าช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้มีการบ้านระดับที่มันยากมากเกินไป เนาะ เพราะนั้นถ้ามียากๆเนี่ยพี่บอยจะมาเติมให้เรื่อยๆนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเนาะการบ้านที่น้องส่งมาเนี่ยนอกจากน้องๆนะครับ จะได้รับประโยชน์แล้วนะครับเพื่อนๆก็จะได้รับประโยชน์จาก series ตัวนี้ด้วยนะ อ่ะ ถัดไปนะครับอ่า series ที่ห้าเนาะ ตัวนี้นะครับอ่าพี่บอยตั้งชื่อไว้ว่ามันคือ series นะครับเทคนิคนะครับใช้ทำข้อสอบคณิตศาสตร์นะครับสำหรับ สอบเข้าม .สี่ นะครับโรงเรียนเตรียมอุดมเนาะ จริงๆต้องบอกก่อนว่าอ่าไม่ใช่แค่โรงเรียนเตรียมอุดมนะครับอ่าเป็นสนามสอบม .สี่ ของโรงเรียนอื่นด้วย เนาะ series ชุดนี้นะครับพี่บอยจะดึงนะครับอ่าดึงเนื้อหาที่พี่บอยเคยสอนอยู่ในช่อง boythemath เนี่ยนะครับเอามากรุ๊ปนะครับรวมอยู่ใน series ที่ห้านี้ เนาะน้องๆคนไหนที่อยากสอบเข้าสนามสอบม .สี่ นะครับในโรงเรียนชื่อดังต่างๆนะครับเช่นเตรียมอุดมเนี่ยน้องๆมาคลิกนะครับที่ series ตัวที่ห้านี้ได้เลยนะครับพี่บอยเรียงเนื้อหาไว้แล้ว นะส่วนใหญ่เป็นเทคนิคนะครับสำคัญที่น้องๆน่าจะทวนไปก่อนสอบเข้าม .สี่ นะครับ โอเค ถัดไปนะครับ ผ่านไปแล้วห้า series เนาะ นะครับอย่างรวดเร็วนะครับซึ่งพี่บอยบอกก่อนว่าห้า series แรกเนี่ยพี่บอยทำไว้ตั้งแต่ช่วงปีหกหกแล้วนะครับแล้วก็อัปเดตมาเรื่อยๆจนถึงปีปัจจุบันนะ ถัดไปนะครับใน series ที่หกนะครับ ตัวเนี้ยมาใหม่นะครับมาใหม่ในปีหกเจ็ดนี้เนาะแล้วก็น้องๆส่วนใหญ่ให้ความสนใจด้วยนะครับมีหลังไมค์มาหาพี่บอยเยอะมากว่าชอบ series ชุดนี้เนาะ series ชุดที่หกเนี่ยนะครับก็คือ MATH TRICKS นะครับ อันนี้พี่บอยจะรวม trick นะครับในการทำโจทย์คณิตศาสตร์นะครับ แต่เป็นโจทย์เนี่ยฉบับนะครับสอบเข้าม .หนึ่ง นะครับ นะสอบเข้าม .หนึ่ง นะหรือน้องๆที่อยากจะสอบเข้าม .สี่ ด้วย แสดงว่ามันมีบางส่วนนะครับทริคพวกนี้ที่สามารถนำไปใช้กับ series ชุดที่ห้าได้เนาะกับ series ที่เป็น Math for Kids ได้ด้วยนะครับ series MATH TRICKS เนี่ยนะครับพี่บอยจะโจทย์นะครับที่น้องๆเคย เขาเรียกว่าเคยเห็นแล้วกันนะครับแต่ยังไม่รู้เทคนิคการทำนะครับพี่บอยจะมาเฉลยไว้ให้เนาะตอนนี้ทำไว้แล้วนะครับทั้งหมด เก้า อี พี เนาะน่าสนใจทุกข้อเลยโจทย์นะครับน้องๆเข้าไปคลิกเรียนได้เลย นะครับพี่บอยคัดมาแล้วว่าแต่ละข้อเนี่ยถ้าน้องๆไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับไม่สามารถทำได้แน่ๆนะ อ่ะ series ถัดไปนะครับ series ที่เจ็ดเนาะตัวนี้เพิ่งมาใหม่นะครับในช่วงปลายปลายปีหกเจ็ดนี้เองนะครับชื่อ series นะครับที่เจ็ดนี้คือความลับนะครับที่ครูคณิตนะครับไม่เคยบอกคุณเนาะหรือบอกแล้วแต่คุณลืมนะครับ series ตัวนี้พี่บอยจะเอาความลับอ่าความลับจริงๆครับที่ปกติแล้วโรงเรียนมักจะไม่ค่อยบอกเท่าไหร่ นะมันไม่ค่อยมีอยู่ในหลักสูตรของโรงเรียนอะไม่ค่อยมีในหลักสูตรตำรานะครับ ที่น้องๆเรียนกันนะครับเพราะว่าพี่บอยใช้นะครับประสบการณ์ในการสอนคณิตศาสตร์นะครับมากกว่าสิบปีเนาะในการทำนะครับ series ชุดนี้ขึ้นมานะ ถ้าเด็กๆลองเรียนดูเนี่ยตอนนี้พี่บอยเพิ่งทำไปแค่สอง อี พี นะจะเห็นเลยว่าเออบางข้อเนี่ย อืมมันเป็นความลับจริงๆนะครับเป็นความลับจริงๆที่สามารถแบบ คือคือถ้าสมมุติว่าเราไม่เคยเคยเห็นตัวเนี้ยนะครับโจทย์ลักษณะสไตล์แบบ แบบที่พี่บอยสอนไว้ในสอง อี พี เนาะเราลองลองเข้าไปดูก่อนนะ มันจะคิดไม่ออกเลย นะครับคิดไม่ออกเลยนะเพราะฉะนั้นพี่บอยจะสอนความลับตรงนี้ไว้นะครับแล้วก็จะอัปเดตเรื่อยๆนะครับในช่วงปีหกแปดตรงนี้นะ อ่ะยังไงก็ไปลองเรียนดูนะครับชอบไม่ชอบยังไงก็บอกพี่บอยได้นะ series ถัดไปนะครับอ่ะอันนี้นะครับก็มาในปีนี้เหมือนกันเนาะ ก็คือ series ที่เป็นพอดแคสต์นะครับ MathWorld เนาะตรงนี้จริงๆพี่บอยตั้งใจนะครับจะทำให้เป็นเหมือนพอดแคสต์นะครับเกี่ยวกับคณิตศาสตร์นะครับให้น้องๆเนี่ยได้ฟังคณิตศาสตร์ก่อนนอนนะครับทบทวนนะครับ นะในประมาณสักแปดนาทีนะพี่บอยตั้งใจไว้สักแปดนาทีเนี่ยกำลังดีหมายถึงว่าฟังปุ๊บแล้วก็หลับเลย ใช่ไหมน้องๆบอกว่าเอ๊ะต่อให้พี่บอยไม่ได้ทำพอดแคสต์ ผมเปิดคณิตศาสตร์ดูผมก็หลับแล้วพี่ นะฮะพี่บอยก็จริงๆก็เอาคอนเซปต์ตัวนี้มานั่นแหละนะเพราะคณิตศาสตร์มันเป็นเรื่องที่ง่วงมากเลยใช่ไหมในการเรียนเนาะเพราะฉะนั้นพี่บอยก็พยายามจะย่อยออกมานะครับให้เป็นพอดแคสต์ฟังก่อนนอนง่ายๆนะครับให้น้องๆได้ทบทวนเนื้อหา นะครับในส่วนคณิตศาสตร์นะครับอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องความรู้ทั่วไปนะครับเกี่ยวกับคณิตศาสตร์เนาะแล้วก็คณิตศาสตร์กับชีวิตประจำวันนะครับน้องๆก็จะได้รู้ว่าบางตำราเนี่ย นะครับบางเนื้อหาเนี่ยนะจริงๆเรียนไปได้ใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะ โอเคนะครับอ่ะแล้วก็ปิดท้ายนะครับกับ series ที่เก้าเนาะตัวนี้นะครับก็เพิ่งมาใหม่เหมือนกันเนาะจริงๆอ่ะพี่บอยจะบอกไว้ก่อนเลยว่าจริงๆอ่ะตั้งใจทำ series ตัวที่เก้าเนี้ยปีหน้าครับ จริงๆตั้งใจทำไว้ปีหกแปดเนาะแต่เผอิญว่าช่วงเนี้ยนะครับพี่บอยอยากจะลอง series ตัวนี้ดูว่ามันมี feedback ผลตอบรับดีไหมนะครับก็เลยอยากจะมาลองใช้ก่อนนะครับในช่วงเดือนธันวาที่ผ่านมานี่เองนะครับ series ที่เก้านี่ก็คือการ recap นะครับ recap ฉบับคนขี้เกียจเนาะ นะพี่บอยสรุปเป็นเนื้อหามินิประจำเดือนนะครับให้น้องๆได้ทบทวนกันเนาะพี่บอยก็จะไปดึงเนื้อหานะครับของเก่า นะครับอ่าสมมุติว่าคลิปหนึ่งเนี่ยพี่บอยสอนไว้ห้าสิบนาที แต่มีบางส่วนในคลิปนะครับซึ่งเป็นส่วนที่น่าสนใจประมาณแปดนาทีถึงสิบห้านาทีแบบเนี้ยพี่บอยก็จะตัดมา recap ให้น้องๆดูสำหรับฉบับคนขี้เกียจที่ไม่อยากเรียนนะครับคลิปยาวๆจำนวนห้าสิบนาทีเนาะก็มาเรียนคลิปสั้นๆตัวนี้ได้เลยนะพี่บอยตัดมาให้แล้วส่วนที่สำคัญนะ และส่วนที่สำคัญตรงนี้ถ้าเด็กๆคลิกเข้าไปดูเนี่ยพี่บอยจะแปะลิงก์ฉบับเต็มไปด้วยนะครับเผื่อน้องๆดูสิบห้านาทีแล้วน่าสนใจอยากเรียนต่อนะครับเด็กๆก็จะหาคลิปฉบับเต็มได้ในช่อง boythemath นะพี่บอยก็ปักอ่าปักไว้ด้วยนะนะครับซึ่งพี่บอยก็มองว่ามันก็เป็นเนื้อหาที่น่าสนใจนะช่วงนี้พี่บอยลองลงไปสักอ่าห้า อี พี ละนะครับก็มี feedback ค่อนข้างดี นะครับนะใน series ชุดที่เก้านี้เนาะอ่าเพราะฉะนั้นนะครับเด็กๆเห็นไหมเก้า series นะครับที่พี่บอยทำมานะเด็กๆจะเห็นว่าเออมันก็มีอันที่น่าสนใจเยอะ ใช่ไหมครับอ่าขนาด พี่บอยทำเองพี่บอยยังคิดเลยว่ามันน่ามันน่าสนใจอ่ะนะนอกเหนือจากนะครับหลักสูตรของโรงเรียนแล้วแต่ตัวเนี้ยพี่บอยแนะนำ นะยังไงก็ลองติดตามดูนะครับมีอะไรสงสัยก็พูดคุยกับพี่บอยได้นะครับที่ เพจ Facebook boythemath นะครับหรือช่อง YouTube boythemath เนาะ นะครับพี่บอยก็ตอบทุกคอมเมนต์นะครับ โอเคนะอ่ะ เพราะฉะนั้นนะครับยังไงก็ลองไปทบทวนดูแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใน คลิปถัดๆไปนะครับวันนี้พี่บอยไปก่อนนะเด็กๆสวัสดีครับ